สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับเช้าวันจันทร์ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
เออ
เราพบกันที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ วันนี้ก็มีวัวเข้ามา
เออเออ
นะครับวันนี้วันวัวเข้ามาซื้อขายกัน
เออดูเลยบอกราคาไปถูกๆเลยลูก
มา ชม ชุดตัวเมียของลุงอวดนะครับเอาตัวนี้
จ้าให้ถูกๆเลยนี่ลูกนี้
ลูกตัวเมียตัวนี้นะ
สอง สองหมื่นแปดห้าร้อย
ครับผมลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
ลูกตัวที่สองจ้า
ครับผมนี่นะครับแม่นี้ลูกตัวนี้นะครับ
จ้าลูกตัวนี้
ครับแล้วก็
แล้วก็ ตัว ขาว นี่คู่นี้ก็สองหมื่นแปดห้าร้อย
ครับ ลูกหัวโล้นลูกเป็นตัวเมียตัวนี้นะ
จ้า
ครับลูกโตนะครับ
ลูกโตจ้า
สองหมื่นแปดพันห้า
แล้วตัวตัวผู้ลูกตัวขาวนี่
อันนี้ ครับผม
สองหมื่นแปดห้าร้อยเหมือนกัน
ครับราคาเดียวกันนะครับ
จ้านี่
โอ้โหแล้วตัวนี้สวยๆเลย
โอ้นี่สวยมากเลย
ครับนี่ลูกตัวผู้
จ้าลูกผู้สองหมื่นแปดห้าร้อย
ครับผมลูกตัวที่เท่าไหร่ครับนี่ตัวนี้
จ้า อันนี้ตัวสองเหมือนกันจ้า
ครับผม
ตัวพี่ขายแล้วนี่นี่ลูกแรกเลย
ครับ
สองหมื่นแปดห้าร้อยลูกตัวเมีย
ครับผม ทั้งหมดในนี้ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าแม่นะครับแม่ละ
มีห้าแม่ จ้า
สองหมื่นแปดพันห้า
แม่ จ้ามันมีแปดคู่ราคายอดรวม
นะของลุงอวดนะ
สองแสนสองหมื่นแปดพัน
แล้ว ครับผมแล้วก็อีกสามคู่นี้นะครับ
มาต่อได้จ้า เออนี่
อีกสามคู่นี้ คู่นี้ประมาณเท่าไหร่ครับสามคู่นี้
สามคู่นี้แม่ละสองหมื่นเจ็ดพัน
อ๋อเล็กลงมาหน่อยเนาะ
จ้า
แต่ลูกก็สวยนะครับลูก
นัวแม่โน้นลูกตัวเมีย
ครับลูกตัวเมียแดง
จ้า
ครับแม่นี้
แม่นี้แม่นี้ลูกตัวแดงนี้
ครับตัวแดงนี้เป็นแม่นี้นะครับ
จ้าตัวขาวลูกตัวแดง
ครับแม่แดงลูกขาวครับผม
จ้า
ทั้งหมดแปดคู่ของลุงอวดมีมาแล้ววันนี้
แปดคู่จ้า ต่อรวมก็ได้สองแสนสองหมื่นแปดพัน
คู่นี้สวย ครับผม หารแปด
ต่อเท่าไร
เนาะ
จ้ามาทำให้ถูกจ้า
แปดคู่ ครับมาต่อรองกันได้ครับเบอร์โทรลุงอวดเบอร์อะไรครับ
จ้าทำให้ถูก ศูนย์เก้าหก สามเจ็ดเก้าห้าหกเก้าแปด
ครับผมอยากได้วัวคู่แม่ลูกอย่าลืมโทรหาลุงอวดนะครับ
ลุงโอด จ้า ถ้าแพงมาทำให้ถูกได้ไม่เป็นไร
ครับผม
คุยอย่างพี่น้องกันทุกคน
อันนี้ของพี่โหน่งนะครับวันนี้มีงัวตัวผู้มานะครับนอกจากตัวเมียแล้วมีตัวผู้มาหนึ่งตัวตัวนี้ไปแล้วสามหมื่นเจ็ดพันห้าครับ เวียดนามซื้อครับ สามหมื่นเจ็ดห้าร้อย แก่จริง
Ở nhà ông còn một cái.
ฟันแท้กี่ซี่พี่โหน่งเขี้ยวอะไร
ครบครับ
ฟันแท้แปดซี่ครบนะ เขี้ยวครบแล้วครับแก่ๆครับแบบนี้ไปขุน แบบนี้ไปขุนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้นี่ครับ เอาฝังเอายาอะไรกัน
เอา
ตัวเมียก็ได้เลย
ไปถ่ายตัวเมียกันอันตัวนี้สามหมื่นเจ็ดห้าร้อยนะขายแล้วนะครับ
เออจะไปเขาล้อกูแย่แล้วมั้งเนี่ย
ไปไหนกัน
ไปเอาวัว ไอ้ชาบ ชาบ
โอ้โหเหงื่อแตกซิกแต่เช้าเลยนะ
โอ้พี่ โกเฮ้ยไปเอาพวกนี้ขึ้นคนเดียวอ่ะ โอ้เลอะโกวันนี้พี่น้อย
เอาติดไม้ให้พี่โหน่งแป๊บหนึ่งครับเอา
นะครับ
มานี่งออะไร
ไอ้ชาบเอาของมึงจุงไว้หน่อยแต่มึงจุงเองฮะกูกลัว มึงไม่ขายไง เอ้าขายแล้วมึงจะก็ปล่อยมันฮะ
เอายังไงก่อน
เอาแม่ลูกก็ได้ครับฮึดไง สามสิบเจ็ดห้าร้อย นี่ครับโก้มีคนนางงัวไม่ลูก
ครับเอายังไงก่อน
เอายังไงดี
อันเนี้ยไอตัวผู้นี่ลูกตัวไหนเนี่ย
ตัวผู้นี่ลูกตัวนี้มันสามแม่ลูกเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยครับ
มีน้องด้วยนะนี่แม่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขัดแป๊บ
ครับ
เดี๋ยวมึงกับหนอเราฝูงเดียว
นี่ลูกมันไหม
นี่ลูกมันและตัวน้องครับ
ครับ ได้ลูกตัวผู้ทั้งสองตัวนะ
ไปมึงก็ไปงูลูกไป ไปตัวก็จะไปหมดเดี๋ยวเดี๋ยวคัดออกมาให้โกดูงี้ก็ได้ไป
แม่ลูกนี่นะครับ ครับครับครับเอาไล่ไปก่อน
ไปเออเนี่ย สามแม่ลูกโกยเนี่ย
ครับเท่าไหร่พี่
ฮะ
เท่าไหร่
สามแม่ลูก ลองไว้สามเอ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยว สอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะโกรวมเดี๋ยว ลองไว้ สามหมื่นครับ
สามหมื่น
ครับ
สามตัว
สามตัว
ครับตัวผู้สองตัวเมียหนึ่ง
ครับสามแม่ลูกเลย
นะ ครับลูกตัวที่เท่าไหร่พี่
ลูกไอ้ตัวนี้ตัวที่สามนะครับนู้นตัวที่สอง
ครับ ครับตัวที่สามตัวที่สองมีพี่นะเหมือนกันเลยเนาะ
อ่า อ่า สามแม่ลูกสีเดียวกันหมดนั่นแหละครับ
ครับผมสีเดียวกันเลยสามหมื่นบาทเอาไหนต่อ
ครับ เลยนี้แม่ลูก
แม่ขาวลูกแดงนะ
ครับหมื่นเจ็ดครับโกราคารอง
ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้นะลูกตัวที่เท่าไหร่พี่
เนี่ยนี่ลูกตัวที่สองเนี่ย
ครับหมื่นเจ็ดพันร้องอยู่ต่อรองได้
ครับผมอ่า
ครับผม มีสองแม่
อ่านี่นางอีกสองตัว
อันนี้นาง สูงเท่าไหร่พี่นางเนี่ย
นางนี่ สองหมื่นสามครับ
ตัวละหมื่นพันห้า
ตัวละพันห้าครับ
นี่ครับนี่ประมาณกี่เดือนครับ
หัวกันนะด้วยได้น้องมันนั่นแหละครับ
อ๋อมีน้องแล้ว
นั่นน่ะน้องไอ้ตัวนั้นน่ะมันก็ลูกที่ขาวนั่นแหละครับ
อ๋อครับผมครับผมเป็นงัวชุดเดียวกันนะครับสนใจก็โทรหาพี่โหน่งนะเบอร์โทรครับพี่
ครับชุดเดียวกันครับ ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสี่เจ็ดหกแปดเก้าเก้าครับ
ครับผม
ครับ
ของพี่เอื้องวัวหล่อครับนั่นนี่มากี่ตัวนะพี่
ยี่สิบตัวค่ะ
ครับผมแล้วขายไปได้กี่ตัว
ขายไปได้เจ็ดตัวค่ะ
เจ็ดตัวแล้วเหลือที่เห็น
ยังอีกสิบสามตัวค่ะ
ข้างหน้าเรานี่สิบสามตัวนะวัวอายุประมาณเท่าไหร่พี่
ค่ะ ปีเศษๆแล้วค่ะ
ครับผม ราคาร้องยก
ราคาล่องยกไว้ตัวละ หมื่นห้าพันเจ็ดค่ะ
ครับสูงเมตรยี่สิบห้านะครับ
ค่ะ ถ้าแยกก็ตัวละหมื่นหกพันห้าค่ะโก
ครับผมไม่เกินกว่านี้แล้ว
ค่ะ ราคายังคุยกันได้ค่ะ
ครับหมื่นหกพันห้าแพงสุดนะถ้าถ้าคัดนะ
ค่ะ
ราคาร้องนะไม่ใช่ราคาเอาเลยมาต่อรองกันได้
ค่ะ มีสิบสามตัว
ครับผม
หูสั้นๆเลย
สั้นๆสเปคครับ
ค่ะ
สเปคนะครับสูงเมตรยี่สิบห้าครับวัดแล้วนะครับค่ะวัดขาหน้าให้ดูแล้วนะ นี่ครับ ครับร้องยกสิบสามตัวนะ วัวปีกว่าแล้วพี่เนาะ
ค่ะ ปีเสร็จแล้ว
ครับ
อายุแล้วค่ะ
อายุดีครับ นี่ นี่ ประมาณนี้นะสิบสามตัวนี้นะ แล้วก็ <coughs> เจ็ดตัวนี้
ค่ะ อันนี้ยกไป
ขายไปแล้ว
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันค่ะ ตัวละหมื่นหกพันเจ็ดสิบสี่บาท
ครับ
เจ็ดตัวค่ะ
ครับผมเขาคัดตัวโตไปนะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่นะ
ค่ะ เจ็ดตัว
ครับ อายุก็ปีกว่าเหมือนกันไปที่ไหนพี่
เขาฝางค่ะ สุโขทัยค่ะ
ไปสุโขทัย
ค่ะ
เขาบอกว่ายื่นเพื่อนทาง Facebook มานานแล้ว
ค่ะ
แต่พี่เอื้องไม่รับสักที
ค่ะ
นี่เราก็ไม่รู้นะใครเป็นใครนะ
เขาติดตามมานานแล้ว ทาง YouTube โกตัก
ติดตาม
ค่ะ
ติดตามทาง YouTube ทั้งทาง Facebook พี่เอื้องด้วยนะครับนี่
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นไงพี่ฝนลงแล้ว
ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ คนเลี้ยงเริ่มออกมากันนะคะ
เริ่มมาซื้อกับเราเยอะขึ้นเนาะแล้ว
ค่ะ ถ้าหญ้ายาวกว่านี้ก็คงจะแบบราคาจะขึ้นนะคะ ขยับ
ครับผม
พอไปทางเริ่มขยับแล้วค่ะโก
ครับแล้วราคางัวนะตอนมันแพงขึ้นไหมตอนนี้ของพี่
ค่ะ ก็ปกติอะค่ะ
ที่ได้มา ที่ได้มายังคงที่อยู่
ค่ะ ก็พยายามทำให้ดีที่สุด ราคาเบาๆอะโก
<laughs> เออ
ค่ะ
อยากให้ไปเลี้ยงมีกำไรกันเนาะนี่แบบนี้ถ้า
ค่ะปีนี้ไม่ต้องตามทุนนานแล้วค่ะ
<laughs>
ปีแล้วแย่หน่อยนึงก็ค่ะ
มีแล้วแย่
ค่ะ
เออ เดี๋ยวคัดได้พี่เดี๋ยวอันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้ยกไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันค่ะโก
ครับผมนี่นี่ตัวอย่าง
ตัวละหมื่นหกพันเจ็ดสิบสี่บาท
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันพร้อมส่งนะ
ส่งด้วย บริการถึงที่เลยเนี้ยค่ะ
พร้อมส่งถ่ายพยาธิ
ค่ะ ค่ะ
วัคซีนเอ่อปากเท้าเปื่อยด้วยนะครับฉีดไปเลยนะครับเข้าหน้าฝนแล้วครับฉีดไปเลย
ค่ะ ค่ะ
นะทางทาง
หูสั้นๆดิ
ทางตลาดของเรามีบริการนะครับวัคซีนปากเท้าเปื่อยแจกฟรีครับป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมถ้าสนใจอยากจะได้วัว
ก็ติดต่อได้ค่ะ
เบอร์โทร
ศูนย์แปดเก้า เจ็ดศูนย์สอง ศูนย์เก้าสามเจ็ด ค่ะ
ครับ Facebook
ค่ะ เอื้องวัวหล่อค่ะ
เอื้องวัวหล่อครับผมทักทายกันมาก่อนเขายื่นเพื่อนมาก็ได้มาพูดคุยกันก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีสิครับ
สวัสดีครับ
อ่านี่ข้อ
ทีมงานลุงทันครับ
ข้อของลุงทันนะครับวันนี้มากี่ตัวพี่
ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดตัวห้าสิบตัวแล้วครับ
ครับมีกี่รุ่น
โอ้หลายรุ่นเหลือเกินต้องมาคัดดูตัวเองด้วยบ้างครับ
เนาะ ต้องมาดูครับ อันนี้เป็นอันนี้รุ่นไหนพี่
ตั้ง อันนี้หมื่น นี่รุ่นนี้ครับหมื่นน้อยๆครับหมื่นพัน
หมื่นพันนะแบบนี้นะ
ครับ ครับหมื่นพันครับสวยๆ
สวยๆเล็กๆครับผมมีประมาณ
นะครับ แล้วมันมีรุ่นโตอีกหมื่นพันห้าครับ
<laughs> นี่ขนาดโตแล้วนะหมื่นพันห้านะ
ครับหมื่นพันห้าครับ
ตัวโตแต่ราคาไม่โตนะพี่น้อง
ไม่โตครับมีอยู่ข้างในครับสุดๆหลายสุดครับ
ครับ ไอ้ไอ้หมื่นพันนี่อายุประมาณเท่าไหร่พี่ เนี่ย
หมื่นพันนี่ประมาณแปดเดือนมั้งพี่
อันนี้สวยนะ ครับผม
ครับ
สูงเมตรยี่สิบครับ
มันมีรอดหมื่น
เมตรสิบเมตรสิบเมตรสิบห้า
มีรอดหมื่นอย่างนี้นะครับโก
อ่านี่ต่ำหมื่นนะครับ
ครับรอดหมื่นครับ
มีตั้งแต่ต่ำหมื่นขึ้นไปเนาะ
ครับรอดหมื่นมานิดหน่อยตัวละเก้าพัน
ครับ
เศษๆนิดหน่อย
ครับ ครับประมาณห้าสิบตัวนะครับ
ต้องมาคัด ห้าสิบตัว
มาแล้วมารอสายเลี้ยงกันแล้ว
ฝนตกแล้วหวังว่าจะได้มาซื้อกัน
อ้าวชุดนี้ล่ะ
ชุดนี้ก็ชุดเดียวกับข้างนอกครับตัวโตหน่อยก็อยู่หมื่นพันห้าครับ
ครับผม
ตัวเล็กมันมีรอดหมื่นตัวนี้ตัวครับตัวนี้ครับ
นี่นะ
ขายคู่ครับ
นี่ต่ำหมื่นใช่ไหมพี่
รอดหมื่นครับ
หัวโล้นด้วยนะ
ครับนี่ครับรอดหมื่นครับ ไป
ครับแล้วคู่เล่แล้วพี่
นี่ คู่เล่สองหมื่น สองหมื่นกลางครับ
เดี๋ยวดูคู่เล่กันครับสองหมื่นเท่าไหร่อายุวัวประมาณเท่าไหร่เล่
สอเอาลองสองหมื่นห้าครับ
เล่นี่อายุเท่าไหร่
เล่นี่คงขวบกว่าแล้วครับ
นี่เขาดีครับเล่นี่สำหรับขุนนะครับเหมาะสำหรับขุน
ครับ นี่นี่ตัวหนึ่งมีสามตัวตัวตัวนี้ตัวนี้หมื่นน้อยๆครับตัวนี้หมื่นพันห้า
อ๋อแล้วเล่นี่
ครับตัวนี้หมื่นสองพันห้าครับคู่นั้นนะครับ
ครับผมหมื่นสองพันห้าอันนี้หมื่นพันห้านะครับ
ครับครับหมื่นพันห้าอันนี้ก็หมื่นพันห้าทั้งนั้นแหละครับ
ไล่ออกไปให้ดู นี่ก็หมื่นพันห้าสูงเมตรยี่สิบครับ
ครับมีหลายตัวเหลือเกินซุนหมื่นพันห้าครับ
สูงประมาณเมตรยี่สิบครับชุดนี้
ครับ สามสิบสี่สิบ
อืม
ห้าสิบตัวลองมาดูกัน
ครับ ห้าสิบตัวเห็นมีชาโรเล่อยู่สามตัวอายุดี
ครับมีสลิสามตัวครับ
นี่
ขุนลูกน้อยก็มีนะครับ
ครับเดี๋ยวไปดูครับแป๊บนึง ดูกันไล่ดูกันนะครับ สนใจมาดูได้เลยที่วังประจบครับออกได้เลยนะครับ ซื้อขายแล้วออกได้เลย
หน้าหน้าขุนดีครับโกนอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อใช่มันแก่ดีครับ
ครับแก่สักดีครับ
แก่ดีครับ
เนี่ยขุนลูกน้อยอย่างนี้ก็มีนะครับเนี่ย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 ที่ว่า
ครับผม ไทยๆก็ไทยๆก็มีนะ
ไทยๆก็มี
ถ้าประเภทไทยๆนี่เท่าไหร่พี่
นี่ครับหมื่นน้อยๆเหมือนกันครับหมื่นพันหมื่นพันห้าหมื่นหมื่นพันห้าคอกนี้ครับนี่นี่นี่ขายราคาเดียวกับหัวซ่องเลยครับนี่นี่นี่อย่างนี้ครับ
เออ
นี่อย่างนี้ครับนี่นี่สักนิดหน่อย
นี่ไทยๆแบบนี้นะครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
ตัวนี้ผัดฟันแล้วครับ
ประมาณหน้าไทยตัวนี้ผัดแล้ว
<laughs> ครับ
นี่ครับ
สักดีจังเลย
นี่ครับ
เออ
นี่สายขุนนะครับแบบนี้
ไหนคุณ
ติดไทยๆหน่อย ไป ไล่ไปครับพี่ มาแล้วข้ามฝั่งมาอีกคอกหนึ่ง เอ๊ะมันดูเหมือนต่ำจริงนะข้ามได้เลยนะ
ถามครับไม้มันฮัก
อ๋อ
ที่จริงมันมีไม้นี่อันนึงมันฮักครับมันผุ
อ๋อ ฝั่งนี้ฝั่งนี้รุ่นโตนะพี่นะ
ฝั่งนี้รุ่นโตตั้งแต่หมื่นหกลงมาครับ
ไม่เกินหมื่นหกละ
ไม่เกินหมื่นหกครับ ตรงๆคาดเอาไปเลยครับนี่ครับสวยๆอย่างนี้ครับ
คัดได้ครับผมคัดได้
เป็นหัวซ่องครับนี่ครับนี่ครับหมื่นหก
นี่ครับ
สวยสีมุกก็มีสีเขียวเหรอที่นี่เรียกสีเขียว
สีเขียว
ครับ
นี่หมื่นหกใช่ไหมพี่แบบนี้
หมื่นหกครับครับครับ
ราคาร้องนะ
ราคาร้องครับ
อายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับแบบนี้
อันนี้ หัวพวกนี้ใกล้ขวบแล้วครับ
นี่ครับ
ประมาณ ขวบหนึ่งก็มีแล้วครับ
ครับผม
แล้วมีวัวขุนรอยนี้ครับนี่นี่หมื่นสามพันห้านี่ครับนี่ครับนี่ครับ
นี่ให้ดูตัวขาวตัวโต
ตัวโตครับ
หน้าไทยๆครับ
นาเดไทยครับ
ติดไทยนะครับแบบนี้
ครับหมื่นสามพันห้าครับ
หมื่นสามพันห้าร้อย มาไล่มาพี่ ไล่มาพี่ แล้วตัวไหนชุดไหนที่ขายให้เวียดนาม
สองตัวข้างล่างครับโกตัวนั้นมัน
อ่าเดี๋ยวดูสองตัวข้างล่างนะ
เอาขังไว้สามตัวตัวนั้นมันมันขี้เหลวๆหน่อยก็เลยขังไว้ข้างล่างก่อนครับ
ครับครับ ไล่มาไล่มาไล่มา
นี่ครับนี่ครับรอยขุนครับนี่
นี่ครับ
ตกคู่ละไม่ถึงสามหมื่นสองหมื่นกว่าๆพวกนี้กันครับพวกนี้งัวซ่องได้ครับนี่ตัวนี้ตัวเข้ากับเล่ได้ครับราคาเดียวกันครับ
ครับ อันนี้ขุนได้นี่ขุนได้ ครับผม
ครับตัวละสองพันห้าครับนี่นี่นี่ตัวละหกพันหมื่นหกนี่ครับ
นี่หมื่นหกครับโอ้โห
ครับ นี่ครับ <laughs> หมื่นหกนี่ครับ
<laughs> ย่นดีจัง
ครับ
เอาเวียดนามซื้อแบบนี้
นี่ครับเวียดนามซื้อตัวนี้ก็ตัวนี้ครับ
นี่ครับ
นี่ก็ตัวนี้ขายไปสองหมื่นเจ็ดครับ
ตัวละหมื่นสามพันห้านะครับ
ครับครับติ
ผัดฟันยังพี่
ไม่ผัดครับ
ยังเนาะ
ครับเขาขอซื้อตัวนี้ตัวหนึ่งเขาลองไปดูรอยครับ
แต่ว่า นี่ครับ
ตัวนี้เป็นงัวซ่องเขาขอไปตัวหนึ่ง
อันนู้นสายเลี้ยงอันนี้อันนี้
ไข่เลี้ยงครับอันนี้ถ่ายขุนได้เลยครับขุนเนื้อได้เลยครับ
คูณได้นะครับ ครับผมราคาเท่ากันนะเฉลี่ยตัวละ
ครับ อ่า
ตัวไหน
สี่พันตัวสามพันตัวครับ
ตัวนี้หมื่นสาม
ครับตัวนู้นหมื่นสี่ครับ
ตัวนู้นหมื่นสี่นะครับสายเลี้ยงแดงๆนั่นก็หมื่นสี่ครับอันนี้หมื่นสามครับ
ครับครับ ครับ ครับ
หน้าไทยสายขุนสายเนื้อได้
สายสายเนื้อได้ครับ
อ้าวประมาณนี้นะครับห้าสิบตัว
เขา ขอเพื่อทำความรู้จักกันคนหลังเขาอยากมาซื้อเราก็ต้องลองสภาพบ้างครับ
นี่ <laughs> อ้าว ครับปกติเวียดนามไม่ซื้อรอยเล็กนะครับวันนี้มาแล้วรอยเล็กเวียดนามมานะครับ
<laughs> ครับ ครับ ครับขายไปเขาไปได้สองตัว
ครับผม
ครับห้าสิบกว่าตัวลองมาดูได้เลย
โอ๊ย ครับผมคอกลุงทันนะครับมาเลือกมาดูมาชมเลย นี่สวยๆหลายตัว
ขอบคุณครับ
ครับผม
เอานี่มันเป็นงั้นแล้วนี่ เอ้ยติด <laughs> นี่ครับอย่างนี้ครับหมื่นหกครับต่อได้อีก
ต่อได้ด้วยนะครับ
ครับมาคัดดูแล้วต่อเอาอย่างนี้ก็สายขุนเนาะโกเนาะ
อืมครับ
ครับนี่ไข่เต็มนี่ตัวนี้สวยยังเลยครับลองหมื่นหกเท่ากัน
โอ้โห ครับผมแพงสุดหมื่นหกนะนี้นะ
แพงสุดหมื่นหกครับ
ครับผมครับผม
ครับขอบคุณครับ
ของนายอาร์มทีมงานม่วงครับวันนี้มีส่งพ่องัวมาหนึ่งตัวนะ
เรื่อง
ส่งพ่องัวมาหนึ่งตัวครับ ฟันแท้แปดซี่สวยนะครับหัวโล้นดี
มันเป็นมันเป็นบามันแดงพี่ไม่ใช่งอหูครับ
นี่ครับ นี่ก็พี่สุบินนะครับถ่ายวิดีโอให้คนทางบ้านดูเลยให้ซื้อตัดสินใจกันเลย
มาชนเนี่ยนะ เออ
อืม ตัวนี้นายอาร์มขายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ขายแล้วกู
นี่ไปแล้วนะสามหมื่นสี่พันนะครับ เป็นยังไงมา
ไปเขาไปเป็นวัวขุนครับ
ไปขุนต่อ แต่มันเป็นพ่องัวมาใช่ไหม
ใช่ครับ
แม่เสียดายนะถ้าเป็นพ่องัวได้ มันยังทับได้อีกไหมเนี่ย
ทับได้แล้วครับแต่ก็ก็เราก็มาขายราคาขุนก็เลยขายไปเลย
อืม อ๋อ
ไม่ได้ล้อพ่อวัวแล้ว
ไม่รอแล้วไม่เร่งแล้วถ้าเป็นพ่องัวก็ขายได้เพิ่มราคาอีกหน่อยไหม
ครับ ก็ครับพันสองพันได้อยู่
เอาได้อยู่นะแต่ตัวนี้ไปแล้วสามหมื่นสี่พันครับ พ่องัว ไปขุนนะครับสูงเมตรสามสิบนะครับ สูงประมาณเมตรสามสิบตัวนี้ไปแล้ว ปิดการขายแล้ว
สี่พัน
สี่พันครับจากพ่องัวไปเป็นหัวเข้าขุน
ไม่เมตรสี่สิบก็ไม่สามสิบหรอก
สี่สิบนะ นายอาร์มวัดให้อีกทีนึง
สี่สิบกว่านู่นสี่สิบห้านู่นถึงต้นนอกอ่ะ
ครับผม อืม นี่ครับ ไปแล้วคนซื้อ
นี่ใครสนใจทักมาได้ครับ
เออตัวนี้ใครสนใจก็ทักมาเท่าไหร่
สามหมื่นสองห้าร้อยครับ
<laughs> นักกีฬาคัดออกนะครับ ตัวนี้ไม่ได้
นักกีฬาไม่ไม่ผ่านครับ
ไม่ผ่านไม่ผ่าน ชุดนี้ของลุงพรนะครับ มาจากอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย
ครับ ทุ่งเสลี่ยม สุโขทัย
วันนี้มากี่ตัวนะครับลุง
วันนี้เอามาแปดตัวหนึ่งเฮ้ยลุก
ขายไปแล้วสองเนาะ
ขายสอง
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
เหลือชุดนี้ครับชุดนี้หกตัวเป็นคนละชุดกับสองคนละราคากับสองตัวนั้นนะครับ
อ่า
ชุดนี้อายุวัวประมาณกี่เดือนกี่ปีครับ
กูนี่เขา ที่เขาซื้อจากกันน้อยๆมาเขาเลี้ยงไว้สิบเดือนละ
ขนาดเลี้ยงก็สิบเดือนแล้ว
สิบเดือนแล้ว
ครับผม ซื้อตั้งแต่น้อยๆนี่ครับเป็นวัวไล่ทุ่งมาเนาะลุงเนาะ
อ่า ครับนี่ไรทุนไรทุ่ง
ครับ ครับ
ไม่ต้องกลัว
ชุดหกตัวนี้ร้องเท่าไหร่
สองหมื่นสี่
ตัวละสองหมื่นสี่
ครับ
คูณหกเข้าไปนะพี่น้องนะ
ครับ
สนใจก็มาหาลุงพรได้เลย
อ่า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 
นะสำหรับเข้าขุนก็ได้หรือไปไล่ทุ่งต่อก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับได้อายุใหญ่
อายุดีขายาวดี
นี่อายุดีนะครับเป็นวัวชุดเดียวกันเลยหกตัวนี้นะครับ
ครับ
ตัวละ สองหมื่นสี่พัน บาทมาต่อรองกันได้
ครับ
ครับผมแล้วก็เบอร์โทรครับผมขอเบอร์โทรลุงพรหน่อยเผื่อใครสนใจ
เบอร์โทรเบอร์โทร
<laughs> จำเบอร์โทรตัวเองไม่ได้เนาะ
จำไม่ได้
<laughs> มาแล้วครับเดี๋ยวรอลุงพรควักเบอร์โทรมาแป๊บหนึ่งนะครับนี่ ชุดนี้สนใจก็ติดต่อลุงพร
ศูนย์เก้าสอง
ครับผม
อันบน
อันบนนะครับ ศูนย์เก้าสอง
<laughs>
เจ็ดหนึ่งหก สี่หกศูนย์แปด ลุงพรทุ่งเสลี่ยมนะครับ สนใจก็มาเลือกมาชมกับโทรหาลุงพรได้เลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ
ได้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 อยู่นี่อยู่นี่ทั้งวัน
ครับผม สวยๆเลยครับผมชุดนี้ดี
ถ่ายฟันก็มีอ่ะ
ครับผมผัดฟันแล้วก็มีนะ
อ่า